ใครที่ไม่ชอบเข้าคลินิกนะคะ ไม่ชอบไปหาหมอฟันนะคะ กลัวหมอฟันนะคะ ให้หยุดฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะเรามีตัวช่วยที่ดีมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือยาสีฟันมิรากุนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะทำมาเพื่อคนที่ขี้เกียจเข้าคลินิกค่ะ ตัวนี้จะเป็นคุณหมอเนี่ยดูแลได้ถึงในบ้านเลยทีเดียวยังไง ตัวนี้นะคะ ดูแลในเรื่องของช่องปากเราค่ะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของฟันเหลืองนะคะ หรือว่ามีกลิ่นปาก หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของเหงือกนะคะ เลือดออกตามไรฟัน ตัวนี้ค่ะยาสีฟันมิรากุนะคะ เป็นยาสีฟันที่เป็นสมุนไพรแล้วก็บวกกับการนำสารสกัดจากต่างประเทศบางตัวนะคะ มาเพื่อจบปัญหาในเรื่องของใครที่มีคราบหินปูนเยอะๆ ที่ไม่อยากไปหาหมอฟันแล้วต้องไปขูดหินปูนอย่างนี้นะคะ สามารถใช้ตัวมิรากุนะคะ แปรงฟันทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนใช้เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น แต่ของเรานะคะมีฟลูออไรด์ในเรื่องของการป้องกันฟันผุด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าใช้แล้วเนี่ยจะฟันผุแล้วจะทำยังไง แล้วมีข่าวเรื่องทั่วไปเป็นยังไงตัวนี้ค่ะ เรานำมาเพื่อขจัดปัญหาที่คนไทยเจอกันในตอนนี้นะคะ เพราะว่าตัวเนื้อเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อครีมแบบละมุนละมุนอ่อนๆมากนะคะ ช่วยขจัดในเรื่องของคราบเหลืองๆอะค่ะ คราบชากาแฟที่สะสมมานานแล้ว เพราะถ้าใครที่สะสมนานแล้วเนี่ยจะเห็นเป็นสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาสีเหลืองสีน้ำตาลออกแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สารพัดที่จะเจอใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้ค่ะเขาช่วยขจัดค่อยๆขจัดแม้กระทั่งหินปูนหรือว่าคราบแบคทีเรียต่างๆที่เราค่ะทานอาหารในแต่ละวันนะคะ สะสมหรือแปรงไม่สะอาดนะคะ ก็จะมามาแนะนำด้วยในเรื่องของการแปรงฟันนะคะ ฟันหน้าห้ามถูอย่างนี้นะคะ การถูแบบนี้เนี่ยจะทำให้เหงือกร่นด้วย ฟันหน้าเราควรแปรงขึ้นแปรงลงแปรงขึ้นแปรงลงอย่างนี้นะคะ กระบวนการของแปรงฟันที่ถูกต้องช่วยป้องกันไม่ให้เหงือกเราเนี่ยร่นด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะช่วยขจัดแบบว่าตัวแปรงเขาจะเข้าไปทำงานตามซอกฟันต่างๆทำให้ไม่ทิ้งคราบเศษอาหารและเกิดฟันผุด้วย ตัวนี้ช่วยป้องกันฟันผุด้วยอีกอย่างหนึ่งส่วนในเรื่องของการแปรงฟันแต่ละอย่างให้ค่อยๆแปรงนะคะ ตัวนี้ค่ะ นอกจากที่ไปชำระในเรื่องของคราบแบคทีเรียต่างๆ หรือคราบพลาสคราบแบบว่าเป็นครีมในเรื่องของคราบชากาแฟที่สะสมมานานใครที่สูบบุหรี่มีกลิ่นปากเนี้ยค่ะ เขาจะค่อยๆเอาออกเอาออกรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะว่าอุ๊ยทำไมมันสดชื่นทำไมมันรู้สึกดีมากๆ กล้าท้าให้ลองเทียบกับทั่วไปได้เลยค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยทำมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ เพราะตัวนี้มีสารสกัดจากต่างประเทศบางตัวที่เรานำมาเพื่อป้องกันในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นฟันผุไม่ว่าจะเป็นเลือดออกตามไรฟันและบำรุงเหงือกอะค่ะทำให้แบบว่าการเสียวฟันเนี่ยลดลงด้วยค่ะ และตัวนี้เนี่ยเคลียร์ได้ดีมากๆในเรื่องของกลิ่นปากท้าให้ลองวันแรกนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆก็อยากจะบอกว่าคนที่ไม่อยากไปคลินิกบอกเลยค่ะว่ามาที่นี่ค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ซื้อหนึ่งแถมฟรีอีกหนึ่งค่ะ หลอดนึงเนี่ยใช้ได้นานมากไม่ต่ำกว่า สามสี่ เดือนเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ต่างจากยาสีฟันทั่วไปแน่นอน ถ้าไม่เชื่ออยากให้ลองค่ะ และจะบอกว่าปัญหาที่เจอมาคือหมดไปเลย แล้วก็ส่วนใครที่ใช้ฟันปลอมนะคะ ส่วนท่านไหนคุณพี่ท่านไหนที่ยังใช้ฟันปลอมอยู่สามารถใช้ตัวนี้ค่ะแปรงในเรื่องของทำความสะอาดในเรื่องของฟันปลอมทำให้ลดกลิ่นด้วยทำให้เราเนี่ยเอ้ยมั่นใจมากยิ่งขึ้น ต่อให้เราใส่ฟันปลอมแล้วก็ไม่มีกลิ่นปากนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบอกเลยค่ะว่ากล้าการันตีได้เลย แล้วก็ วิธีการดูแลก็คือแค่แปรงฟันแค่อย่างน้อยประมาณสักหนึ่งนาทีถึงสองนาทีนะคะ แล้วก็บ้วนปากแค่นั้นเองเช้าเย็นเช้าเย็น แล้วคุณจะไม่ต้องไปคลินิกอีกเลย แล้วจะรู้ว่าว้าวตัวเดียวเนี่ยหลอดเดียวเนี่ยชนิดแบบเหมือนคุณหมอมาดูแลที่บ้านเลยค่ะ